โอ้โหเบิ่งหน่อนี่ครับผมนี่ หน่องามใหญ่เลยครับ ดอกเป็นไงครับดอกนี้ ได้ปะ นี่ครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็พาเลาะป่าไผ่อีกคือเก่านะครับผม ช่วงหน้าแล้ง นะครับเลาะหาหน่อไม้ไฟ ดอกกระเจียวนะครับมากับน้องแพงสองคนนะครับผมมื้อนี้ก็ได้
สวัสดีเจ้า
ก็เข้ามาโซนเก่าที่เขาเคยหาแล้วครับผม ไม่รู้มันจะมีอีกบ่นะครับเนาะเขาก็เก็บอยู่นี่กันหลายมื้อแล้วนะครับ ลองเลาะเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าหมองหามันบ่ค่อยหลายนะครับปีนี้รู้สึกว่าไฟป่าจะลดลงนะครับใหม่อยู่น้อยเดียว อ่ะแยกย้ายกันหาอยู่ตามนี่นะครับเนาะนี่ป่าไผ่หลายอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ออกเป็นย่อมๆนะครับผมออก บ่ได้ออกทั้งเบิดนะครับ นี่ครับผมย่อมนี่เห็นไหมครับ ที่แตกเขียวๆนะครับย่อมนี่แต่ว่าฝั่งทั้งนี้ยังบ่มีอย่างแตกยัง บ่มีอย่างโป่งนะครับนี่ ก็ที่เขาไปเบิ้งนี่แหละ นี่ครับผม หน่อโจดนะครับผม หน่อโจดหนาแรกกินแบบนี้ครับ ฝนก็บ่ตกครับผมโดนเลยครับน่าจะ3 อาทิตย์ แล้วนะครับที่บ่มีฝน นี่ หน่อประมาณนี้นะครับผม นี่ส่วนมากก็ที่แก่แล้วครับหน่อโจดมันแก่เร็วครับผม แต่ว่าเขาเอาปลายมันได้ปลายมันไปปอกแกงได้อยู่ ตามคอตามหยังนะครับที่ปอกได้นี่ หน่อซ้ำนี่กำลังงามครับผม แบบนี้อ่อนอยู่ สูงโพดบอนะครับผมต้นนี้ได้กำหนึ่ง หน่อหนึ่งน้อยๆครับผม แขนงยาวแล้วครับผม เดี๋ยวเด็ดเอาทั้งปลายมันอีกนะครับ โอ้ดีสูงโพดนี่ พูดอ่ะเนี่ยมันเห็นอยู่หน่อบางใหญ่ครับอันนี้ โอ้โหได้หน่อขนาดนี้ โอเคเลยนะครับเนี่ย นี่ หน่อใหญ่ครับ เหนียวขนาด ฝนบ่ตกนะครับเนี่ยเริ่มแห้งเห็นไหมครับ ถ้าฝนทิ้งช่วงโดนๆนี่ก็เหี่ยวได้คือกันครับ หน่อนี้บ่ได้ครับผม ได้หน่อเดียว แขนง นี่ โอ้โห แหนงมันใหญ่ครับเนี่ย เริ่มเหี่ยวแล้วเด้อเนี่ย หน่อโจด นี่ครับผม กาบเริ่มแห้งแล้ว ฝนบ่ตกโดน ยาวเบิดครับผม นี่แหนงนึง แหนงมันใหญ่ นี่ ปอกแกงได้เบิดนะครับผม ว่าแต่มันปอก ซุ่มน้อยๆแบบนี้ครับ ปอก นี่ หน่อนี่กำลังงามครับผม เท่านี้ แบบนี้ปอกได้อ่อนเบิดนะครับ ขนาดนี้ นี่ กำลังงาม นี่ หน่อยโพดนี่ หน่อยไปยาวแล้วครับผม นี่ครับผม เก็บแขนงมันแล้วครับผม เพราะว่าแขนงมันแหนงใหญ่ดีนะครับผม หน่อมัน หน่อบ่ค่อยใหญ่ นี่ ซุ่มสูงๆนี่ เก็บบ่ทันครับผม แก่เร็วขนาดหน่อโจด นี่ ยอดมันเหี่ยวนี่ โอ้ บ่แม่นฮอยคนเก็บ คนเก็บแล้วครับก่อนนี่ นี่ หน่อแขนงกำลังงามครับผมเนี่ย นี่ครับ เอาโลด นี่ครับ อ้าว นี่ครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับ หน้าแล้งกินแขนงมัน หน่อนิดหน่อย เก็บไปหลายเติบนะครับผม จังสิพอแกง อย่างละกำ สองกำ ยาวเบิดแล้วครับผม นี่เห็นบ่ หลายนะ แต่ว่าเก็บบ่ทัน แก่เบิด บ่ได้แล้วครับ กอนี่ แถวนี้ แก่เบิดครับพุ้น ผมก็พามาหาหน่อโจดนี่หลายมื้อแล้วนะครับผมนี่ เพราะว่าย่านมันแก่ก่อนเนาะครับเนาะ จั่งไปเลาะเบิ่งหน่อไร่นะครับ เดี๋ยวถ้าหน่อโจดแก่แล้วก็ไปเลาะเบิ่งหน่อไร่หน่อฮวกกันนะครับผม นี่ขนาดมาทุกมื้อยังแก่เลยครับผม แก่เร็วมาก เด็ดแต่ยอดมันนะครับผม เด็ดยอดๆ อันนี้ก็แก่โพด เอายอดมันไปปอกเอา โอ้โห เสียดายนะครับเนาะ ผมบ่ได้มาทางนี้ครับ ช่วงมันออกแรกๆ กำลังมาเห็นตอนมันแก่ โอ้โห เบิ่งหน่อนี่ครับผมนี่ หน่องามใหญ่เลยครับ หน่อเดียว แหงสองแหนง ที่นี่สูงหมดแล้วนะครับผม นี่ หน่อนี่ครับ นี่ น้ำกาก ไอ้กาบน้ำเปลือกมันนี่ครับ โอ้โห ยาวแล้วตัวนี้ นี่ครับผม นี่งามอยู่นะ อันนี้เอาแต่ยอดครับผม นี่ แก่หมดแล้ว โอ้ นี่งามๆ เลยเนี่ย นี่ครับ ยาวหมดแล้วครับผม เดี๋ยวเอายอดมันก่อน นี่ครับ ยอดมันใหญ่อยู่ กอนี่เด้ กอนี่ก็หน่อน้อยครับ หน่อบ่ใหญ่ แก่เบิดครับผม นี่พอได้อยู่นี่ สูงยาวหมดแล้ว คลิปต่อไปอาจจะได้พาไปหาหน่อไร่นะครับผม หน่อโจดน่าจะแก่เกินไปแล้ว มาทางนี้ แนมหาหน่อบ่เห็นเลยครับ มีแต่แขนงที่มันสูงแล้วนะ เนี่ย นะ เก็บเอานะครับ เอาแต่ยอด นี่ แขนงส่ำนี้ครับ เดี๋ยว นี่มาเบิ่งฮูอันนี้ครับผมเนี่ย มันฮูอย่างเงี้ย โอ้โห ฮูบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นะ หรือว่าหมาข่วน นี่ เรียกว่าเป็นแบบสัตว์เขี่ยออกมาเลยนะครับเนี่ย เป็นๆ มีอยู่สองถ้ำ พุ้นละ ฮูใหญ่พี่น้องเอ้ย ฮูมัน ฮูแลนติพี่น้อง แม่นบ่ ฮูนี่ตัน ฮูนี่เลิกอยู่ครับผมเนี่ย เลิกอยู่ครับ ฮูนี่ นี่ว่ามันเขี่ยขี้ดินออกมา เอาพี่น้องว่าฮูหยัง ต้องมีแนวมาอยู่แล้วครับผมแบบนี้ บ่ซั้นกับหมาข่วน หมาข่วนน่าจะบ่ได้ย้ายออกมาไกลขนาดนี้ครับเนี่ย ขุยมันเขี่ยออกมาเนาะครับเนาะ พี่ เขี่ยออกมาฮอดพี้ โอ้ นักเขี่ยผมเคยเห็นแลนมันแล่นเข้าถ้ำแบบนี้แหละ อยู่ในป่าไผ่ อ่ะ ไปหาหน่อไม้ต่อพี่น้องครับผม กำลังได้หน่อเดียว เดี๋ยวเอานี่ก่อนเนี่ย น้อยโพด นี่เอาอยู่ นี่ โอ้ หน่องาม นี่ครับผม เทิงนี่สูงแล้ว สองแหนง เอาน้อยๆ ครับ เอาโลด นี่ หน่อส่ำนี้หนึ่งครับ ส่ำไม้ตะเกียบ เป็นแหง ยาวหมด ป่านี่เป็นหย่อมหลายเติบนะครับผม เสียดายผมมาเห็นตั้งแต่ที่แรกครับ ป่านี่ หย่อมนี่ กำลังมาเห็น ตอนมันเริ่มแก่ พู้นน่ะ หน่อมันหลายอยู่นะครับ แต่ว่ามันแก่เบิด นี่หน่องาม นี่ส่ำนี้งามอยู่ครับผม นี่แก่เบิดแล้ว กอนี่ เสร็จละ เนี่ย พอได้ไปแกงนะครับผม แนวอยู่แนวกินช่วงหน้าแล้ง นี่เด้เนี่ย โอ้ ขะแหนงว่าไงเนี่ย นี่ครับ ปอกเอานะครับ ตามคออ่อนๆ ตามป่องมัน กอนี้บ่มีซ้ำ โอ้ นี่ หน่อหนึ่งเนี่ย นี่ครับ กำลังงาม นี่หน่อ นี่ครับ ขะแหนง ได้อยู่ครับผม โอ้ พ้อถ้ำอีกแล้วพี่น้องครับผมเนี่ย น่าจะเป็นหมาขวดตุนหรือว่าจั่งใดบุเนี่ย หน่อใหญ่ครับผม หน่อใหญ่ครับ ขะแหนงครับเนี่ย ซุมนี้หญ้าเบิดนะครับ นี่ครับเนี่ย ขะแหนงใหญ่ดีครับ มีแหนงเดียว แพงก็อยู่นี่นะครับผม ได้หลายวะ
ได้เห็นมาให้แบบดีเนาะ
เออ แก่เบิดแล้วเนาะ แถวนี้
เออ มันแก่เจ้า
แก่หลายแล้วครับ หาหน่องามบ่ค่อยมี นี่เด้ กำลังออก นี่ ปอกๆ ได้อยู่นะครับ หน่อนี่ก็สูงแล้ว แขนงน้อยๆครับผม ยาวแล้วบ่เอา แก่เบิดแล้ว หน่อโจดเฮาก็ได้ มาทางนี้แฮงแก่ครับพี่น้องเอ้ย บ่มีอ่อนๆ นี่เด้นี่ มีอยู่ นี่ แขนงสั้นๆ ได้อยู่ สูงแล้ว นี่ดอกกระเจียว สองดอกคู่กัน จนแก่เลยพี่น้องครับผม นะ แก่แล้วบ่เอานะครับผม จ่งไว้เป็นสีสันของป่านะครับ งามดีนะครับ ดอกกระเจียว เวลามันขึ้นแซมกับหญ้าเขียวๆเนี่ย หญ้าโป่งใหม่ๆจังซี้นะ แนมไปแล้วมันสวยงามครับผม ปล่อยไว้ดีกว่า แขนงน้อยๆ อะ น้อยโพด นี่เด้ แขนงงามๆนะครับเนี่ย เบิ่ง นี่ ถ้าเฮามาทันรุ่นนี้นี่ แจ๋วเลยนะครับเนี่ย เสียทีเขามาซ่าป่านี่ โอ้โห เหนียวแท้ เบิ่ง หน่อกำลังงาม อันนี้สูงแล้ว อึ๊บ นี่ครับเนี่ย นี่หน่อหนึ่งครับ ดอกกระเจียวครับผม อ่อนอยู่นะครับดอกนี้ นี่ นึ่งกินกับน้ำพริกกับแจ่วกับป่น โอ้โห ขาบักยาวครับผม พูดนะ งามเนาะครับเนาะ นี่ อยากได้หลายๆอยู่ครับ แต่ว่ามันเกิดบ่หลายนะครับ ขึ้นมาเทื่อละสองสามดอก เมื่อวานนี่ก็ได้สี่ดอกห้าดอกนะครับ พี้ แขนงใหญ่อยู่นะครับเนี่ย โอ้โห อีกกอหนึ่ง โอ้โห แหนงใหญ่นะครับ โอ้ นี่ครับผม สองแหนงนี่ก็พอได้อยู่ ดอกน้อยๆครับ ดอกนี้ อยู่เลิกครับผม ต้องขุดออกจักหน่อยครับ ถืกดอกมัน แล้วก็โยกออกมา ขาวจั๊วะครับผม ดอกกระเจียว <laughs> เห็นบ่เนี่ย เนี่ย โอ้ ดอกงาม ดอกใหญ่ครับดอกนี้ จับต่ำๆ นะครับผม ได้ปะ ได้อยู่ครับ งาม สองหน่อ ได้อยู่ครับผม เอาแต่ทั้งปลายมัน โอ้ เพีย เบิ่ง แต่ไหนใหญ่ๆ ครับ นี่ดอกกระเจียวอีกดอกหนึ่งครับผม นี่อ่อนพอได้อยู่ ครับผม บ่ทันได้แก่ปานใดครับ อ่อนอยู่ครับ นี่ ดอกที่สี่นะครับมื้อนี้ อ่ะ เบิดหม่องหาแล้วครับผม พากันหาอยู่หย่อมเดียวนี่แหละมื้อนี้ หม่องนี้หย่อมใหญ่เติบนะครับ หลาย แต่ว่ามาบ่ทัน มันแก่ก่อนนะครับ เอาไปแล้ว <laughs> หม่องนี้หักไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวย่างออกครับผม เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งป่าหน่อไร่ เออ แขนงหน่อโจด
โอ้ นี่
เออ แหนงใหญ่อยู่เด้ กับ
ข้างบน ข้างบน
ลำใหญ่ๆ เอาถึงไหม นั่นแหละ นี่นะ แขนงกับแกงแซ่บคือกันนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง อาจจะไปเบิ่งหน่อไร่จักหน่อยครับผม ถ้าบ่มีก็คือสิกลับบ้านนะครับ
เจ้า
ไปเลาะเบิ่งก่อนว่ามันออกบ่ ไป โอ้ อยู่อีกกอหนึ่งครับผมเนี่ย หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ นี่ เบิ่งพี่น้องครับผม แขนงใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ย นี่ก็ได้เนี่ย
ถ้ากินแบบนี้ อุ้ย บนนั่นปะ
ถึงวะ
ได้ไหมน่ะ
แขนง หน่อไร่คือออกแขนงน้อยๆ ครับ นี่ เบิ่ง ออกแขนงน้อยๆ ฝนบ่ตกเลยบ่มีหน่อ เลยบ่โป่งใบ เด้ โอ้ หน่อบ่ค่อยงาม หน่อน้อยครับ หน่อไร่ นี่ป่าหน่อไร่ครับผม ยังบ่ทันได้ออก แห้งๆ อยู่ เด้ ที่หน่อน้อยๆ บ่มีดอกครับ อ้าว หน่อไร่บ่มีครับผม หน่อไร่ยังบ่ทันได้โป่งใบ ยังบ่ทันได้แตกหน่อแขนงนะครับ อีกหย่อมหนึ่งป่าหน่อโจดหย่อมนั่นเก็บแล้วนะครับผม ครั้งก่อน อ่ะ ก็คือสิพอส่ำนี้แหละพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิย่างออกจากป่านะครับเนาะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่ข้างนอกพุ้นละ เอาละครับผม ก่อนกลับบ้านมาเบิ่งผลงานกันก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ บ่ได้เทออกมาให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็เบิ่งในถุงนี่แหละ นี่ หน่อมันบ่ค่อยงามปานใดนะครับ หน่อโจดมันแก่แล้วนะครับ 90% แก่นะครับผม เหลือที่ขึ้นมาใหม่นี่บ่หลายนะครับผม นี่หน่อใหญ่ๆ ก็พอมีนะครับเนาะ นี่ของน้องแพงนะครับ ประมาณนี้ หน่อโจด นี่ เริ่มแก่แล้วครับ หน่อโจด คลิปหน้าก็น่าจะได้พาไปหาหน่อไร่หน่อฮวกอีหยังไปนะครับเนาะ นี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็ได้คนละสามสี่ดอกพี่น้องครับผม พอได้ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วนะครับ หน่อโจดก็ต้มกินก็แซ่บคือกันนะครับ ดอกอวบๆ นะครับผม พอได้อยู่พอได้กินครับผม ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาหาเก็บหน่อโจดนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะได้พาไปหาป่าอื่นๆ ไปหาเลาะเบิ่งหน่อไร่นะครับเนาะ นี่ครับ หน่อโจดมันเริ่มแก่แล้วครับผม เก็บมาหลายมื้อแล้วนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่พอได้กินนะครับผม ได้แกงหนึ่งอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม ทุกการติดตามครับ คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับผม ส่วนสิไปป่าใดนั้นก็เอาไว้ลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ได้คนละประมาณนี้ แกงปอกออกก็เหลือบ่หลายนะครับ หน่อมันน้อย